ของการ ใช้สอยจริงๆมันเป็นพื้นที่โล่งห้องโล่งๆ ห้องนั่งเล่นห้องทำงานอะไรเงี้ยเน้นเป็นห้องโล่งค่ะ ต้นไม้โตเร็วใช่เนี่ยมาดู เนี่ยอีต้นนี้เริ่มจะมีนกจะมาอยู่แล้วเนี่ยเริ่มมีรังนกอีกแล้ว นกจะมาอาศัยอีกแล้ว แต่ดูน้ำดิน้ำมันจะล้นบ่อแล้วเนี่ย ถ้าตกอีกมีสิทธิ์ล้นนะ ล้นไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวต้นไม้น้ำท่วมรากต้นไม้เน่า ฮะ ใช่ดูดออกไปนู่นน่ะรางน้ำมันเป็นน้ำอันนี้ดูดได้มันเป็นน้ำธรรมชาติ ล่องลำรางอ่ะ
ต้องให้พี่มนุษย์ถ้ามีเวลาต้องให้มันทำให้ร่องน้ำให้เราแล้วแหละ เพราะปูนมันเริ่มแตกเริ่มร้าวแล้ว
ปูนไหน
ที่น้ำมันตกเนี่ย
อ๋อตรงนี้เหรอบอกเขาเลย
ฝนทีนี้ก็ตกดี แบะเลย แล้วลูกเธอไปไหนแล้วนะบอดอ่ะ
เดี๋ยวฟอร์ดอยู่บ้านเดี๋ยวเขาจะเตรียมเก็บนู่นเก็บนี่เก็บของ ใบมะม่วงแตกใบฉ่ำเลยทุกคน
มะม่วงแตกใบแล้ว มะม่วงโอเคแล้ว สวยแล้ว มะม่วง
ใครวะ
ใครมา
เสียงใคร
นะ มาใครอ่ะ ไอ้มาเอาแบตมาตีป่ะมา
เอา ไอ้มากมาใครละเมื่อกี้ป้าชวนไม่มา
ยาเขาหารองเท้าอันเก่าเจอครับ
อ๋อเขาไม่มีรองเท้าเขาก็ไม่มา <laughs> ไม่มีรองเท้าก็ไม่มา
ทำไมไม่เอาแบตมาตีด้วยฮะ
อ้าว
เนี่ย ให้พี่ตาไปเอาเนี่ย
ตากำลังมาแล้วด้วย ตาครับเดี๋ยวมา
ทุกคนน้ำมันจะเต็ม
ตามไปเอาแบตมาตีกัน
น้ำเต็มบ่อ น้ำเต็มสระน้ำฉ่ำมาก น้ำฉ่ำมากหลังบ้าน น้ำท่วม
ตาครับพี่ตาของกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อเอาเดี๋ยวเรามาใส่ไปอาบิดไปบื้นเดียว
โอ้ยมันใส่เสื้อสีสวยจ้ะ
อ่ะ
นี่แมว
เสื้อขวดนะเป็น ติดเชื้อนะแมวเล็บแมวมันสกปรก
อะไร
โอ้เขาโดนแมวข่วน
ฝนตก
มันไม่ระบายเลย
ไม่
อยู่ตรงไอ้ม้านั่งไม้หน้าบ้านเราอ่ะ
ครับแม่
ทุกคนเดี๋ยวพาขึ้นไปชั้นสอง
อ้าวนึกว่าแย่ไม่ไม้
มันออกไปไหนไม่ได้ค่ะมันล้อมหมด มันล้อมหมดปลามันออกไม่ได้หรอก เต่ามันก็ไม่ขึ้นมันเป็นเต่าน้ำมันไม่ใช่เต่าบกมันไม่ค่อยขึ้นบก มันเป็นเต่าน้ำ
หญ้าอยู่ ที่ตอนนั้นน้ำก็ยังติดหญ้าอยู่แต่ตอนนี้
อิฐแดงทั้งหลังค่ะใช้อิฐแดงก่อสองชั้น อิฐแดงด้วยแล้วก็ก่อสองชั้นด้วยอย่างดีแน่นหนาคงทน เนี่ยอิฐแดงเดี๋ยวเขาจะก่อเดี๋ยวเขากำลังจะรื้ออันนี้ออกละ ตอนนี้ step ตอนนี้ก็คือ รื้อนั่งร้านเพราะว่ามันครบกำหนดแล้ว เขาต้องรื้อนั่งร้านออกแล้วเขาจะทำบันไดละก่อแล้วก็ก่ออิฐละอันนั้นเขาก่ออะไรเขาก็ไม่รู้เนาะ แต่งานก่อเขาเนี้ยบนะเขาก่อดีทุกคนเดี๋ยวพาไปดู เหนื่อย สำเร็จไปทีละเรื่องทีละอย่างแล้วกันขอเหนื่อยไปทีละอย่างทีละอย่าง <laughs> ทุกคนขอเหนื่อยไปทีละอย่างนะ เหนื่อยกับอันนู้นเหนื่อยกับอันนี้ เรื่องรถก็สบายใจไปเรื่องนึงแล้ว เรื่องรถสบายใจแล้วได้รถมาใช้งานแล้ว จีพี่แจ๊ดขอเหนื่อยทีละอย่างเถอะหนูไม่ไหวละ โอ้ย แต่สู้กระเทยสู้เขาสิวะอีหญิง เนี่ยเลือดกระเทย ความเป็นกระเทยมันต้องสู้ค่ะเพราะว่า กระเทยจนไม่ได้นะ กระเทยจนไม่ได้มีคนเคยพูดไว้ <laughs> กระเทยห้ามจนค่ะกระเทยจนไม่ได้ กระเทยต้องเลิศ กระเทยต้องเลี้ยงตัวเอง นะ กระเทยต้องเลี้ยงตัวเอง กระเทยห้ามจนค่ะ อึ๊บ อ่ะ นี่ ช่ำ ที่สุดใช่ไหม เนี่ยก่อเร็วนะเห็นป่ะ อิฐแดงนี่ก่อสวยด้วย ก่อสวยก่อเลิศ คนก่อเป็นผู้หญิงค่ะงานก็จะปานีตนิดนึง <laughs> หลังคายอดยางพอดีค่ะเลยยอดยางนิดนึงค่ะพี่แจ๊ด หลังคาเลยยอดยางอยู่นะคะ ข้างบนห้องเดียวค่ะหนึ่งห้องนอน ข้างบนหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องทำงานค่ะ ไอ้ฝั่งนี้เป็นห้องทำงาน ฝั่งนี้ที่ยืนอยู่เป็นห้องทำงานทั้งหมดเลยค่ะ ทำงานแล้วก็มีระเบียงด้วย ตรงเนี้ยตรงที่เป็นคานเนี้ยเป็นระเบียง เวลาชมวิวชมอะไรเย็นๆอย่างเงี้ยเรามองจากตรงนี้เราก็ลงมองลงไปจะเห็นหมด เห็นบ่อเห็นอะไรของเราไป ตัวนี้หน้าบ้านก็จะเห็นหมด เห็นหน้าบ้านเห็นโรงรถเดี๋ยวจะมีโรงรถมีอะไรก็เห็นหมดค่ะ แล้วตรงนี้ก็เห็นวิว วันนั้นคุยกับช่างก็คือ มีปรับตรงนี้นิดนึงคือใส่กระจก <coughs> ที่แรก ตามแบบมันจะเป็นผนังทึบเลยแล้วเสียดายวิวตรงนี้มากเสียดายวิวตรงนี้มาก รู้สึกว่าอยากให้มีแสงมันเข้ามาบ้านช่วยให้มันดูแบบโทนอบอุ่นมีแสงเข้ามีอะไรมันไม่ทึบมันก็จะดูแบบ สวยเห็นวิวด้วยแล้วก็มีแสงเข้ามาด้วย มันก็เลยจะแบบ ก็เลยให้เขาทำหน้าต่างตรงนี้ เพื่อที่จะได้เห็นมุมนี้สวยๆ ห้องนอนอยู่ฟิลนี้ค่ะ ห้องนอนอยู่ตรงนี้ประตูเปิดเข้ามาตรงนี้เลย ห้องนอนกว้างมากห้องนอนกว้างมาก ห้องนอนกว้างกว้างสะใจเลย เพราะว่า ตอนนี้ก็คือที่บ้านเก่าตอนนี้ห้องนอนมันแคบค่ะ ห้องนอนแคบแล้วมันก็ทำให้เราแบบ เราเป็นคนมีสัมภาระเยอะว่างั้นเถอะ มีผู้หญิงอะนะมันก็จะแบบกระโปรงกระเป๋าเอ่ย กระเป๋าเอ่ยของใช้รองเท้ากระเป๋า เครื่องประดับ สร้อยแหวนนาฬิกาข้อมืออะไรนู่นนี่นั่นก็มันก็จะเยอะนิดนึง ก็เลยอยากได้ห้องนอนแบบใหญ่ๆห้องนอนกับห้องเก็บเสื้อผ้า ก็โซนเนี้ยทั้งหมดเลย ในห้องน้ำ ชิวๆไป เดี๋ยวไม่อยู่บ้านจนถึงวันที่28ค่ะ ไม่อยู่บ้านถึง28ยังค่ะอีกไกลเพิ่ง 40% เองค่ะ ตอนนี้บ้านได้ประมาณ 40% ได้ 40% ละ เดี๋ยวเดือนหน้าหลังคามาแล้วค่ะเดือนหน้ามุงหลังคามันก็จะเร็วขึ้นอีกเยอะเลย มุงหลังคาปุ๊บงานเนี่ยเขาจะทำได้และงานก่องานอะไรก็จะทำได้ก่อไม่ช้านะทุกคนดูดิแป๊บเดียวอันนี้ใช้เวลาก่อ2 วันเองนะเนี่ยเขาก่อเนี่ยเขาทำเร็ว ทำไม่ช้าเลยทำเร็ว ทำเร็วงานเร็วงานไว เขาไม่ได้ทำช้านะคะทำไว ก็ตามสเต็ปงานเขา เนี่ยเดี๋ยวรอหรือนั่งร้านหรืออะไร รอชมวันที่บ้านเสร็จขอบคุณค่ะ ใช่ช้างานฉาบงานฝ้าค่ะจะช้าหน่อยฉาบฝ้าเนี่ยเริ่มแบบ งานที่เป็นงานแบบรายละเอียดจะช้าค่ะ ฉาบ เอยอะไรเอยฉาบเอยฝ้าเอย จะช้าแต่สูงโปร่งมากเลยทุกคนว่าโอเคไหมเนี่ยดูดิดูคานมันอยู่บนนู้นอ่ะ ชั้น2ดิฉันว่าสูงโปร่งดีดิฉันต้องการเลย ตามความต้องการต้องการให้บ้านสูงและโปร่ง ต้องการให้บ้านสูงและโปร่ง ไม่ชอบบ้านแบบต่ำๆเพราะเราเป็นชนชั้นสูงค่ะ <laughs> เพราะว่าเราเป็นคนชั้นสูงเราอยู่ชั้น2 นี่ ออกกำลังกาย อีกเช่นเคยนน
ตัวเล็ก
ใช่เราเป็นชนชั้นสูงค่ะ เพราะเราอยู่ชั้นสอง เราเป็นชนชั้นสูงเพราะว่าเราอยู่ชั้นสอง ชนชั้นสูงที่ไม่ได้แปลว่า ชนชั้นสูงที่ไม่ได้แปลว่าพี่อย่าพูดเรื่องเสานะอย่าพูดเรื่องเสา หล่อนไม่ใช่วิศวะเสาใหญ่เสาเล็กมันไม่ได้เกี่ยวค่ะ วิศวะเขาคำนวณได้ว่าเหล็กต้องเท่าไหร่ปูนเท่าไหร่เสาหน้าเท่าไหร่สามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ เสาใหญ่แต่ว่ากวงมึงจะใหญ่ไปทำหาอะไรบ้านมึงไม่ใช่ศาลาวัด บ้านไม่ใช่ศาลาวัดมึงจะเอาเสาใหญ่ไปทำหาอะไรมันไม่ใช่เสาไม้มันไม่ได้โชว์ไม้มันไม่ใช่เสาไม้สัก มันไม่ได้โชว์ไม้ไม่พี่แจ๊ดหนูรำคาญเพราะมันก็มีคนเนี่ยไปคอมเมนต์อย่างเงี้ยในเพจเหมือนกันคือบ้านอ่ะมันมาตรฐานวิศวะมันมาตรฐานวิศวะเลยเขาคำนวณมาแล้วว่าเหล็กเท่านี้เหล็กเท่านี้เสาหล่อเท่านี้เสาหน้าเท่านี้มันสามารถรับน้ำหนักได้ เท่าไหร่ยังไง มึงทำงานมึงเป็นวิศวกรเหรอมึงก็ไม่ใช่วิศวกร เสาว่าเดี๋ยวมันยังมีจับเหลี่ยมอีกอะไรอีก แล้วบ้านบางบ้านน่ะมึงไปเอาเสาใหญ่พอเสาใหญ่ปุ๊บ เวลาก่อผนังแล้วอะไรแล้วเนี่ยเสามันเหลือบ้านมึงก็ไม่สวยนะ เข้าใจไหม อันนี้มันคืองานวิศวะเลยไม่ใช่แบบช่างจับกังชาวบ้านมาทำกับบริษัท ทำกับบริษัท นี่กำแพงกันดินนี่กำแพงกันดินก็ทำกับเขานี่มาตรฐานแน่นหนามั่นคง มันไม่ใช่ดูที่ขนาดนะเสาอะมันดูที่ตัวเหล็กข้างใน มันดูที่โครงเหล็กเอยอะไรเอยนู่นนี่นั่น ใช่ จริง ไม่ดิฉันไม่ได้เป็นคนก่อเองค่ะไม่ได้ผสมปูนเองไม่ได้ซื้อเหล็กเองคุณพี่ไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะถล่มมันไม่ใช่มันนี่มันบ้านมันไม่ใช่ตึกสตง มันเป็นบ้านดิฉันค่ะมันไม่ใช่ตึกมันไม่ใช่ตึกสตง ไม่ต้องถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ถ้าสมมุติว่าเสามันเล็กจริงไม่ได้มาตรฐานแม่เขาต้องทวงแล้วแม่เขาเป็นช่าง แม่เขาเป็นช่างบ้านดิฉันเป็นช่างหมดแม่เป็นช่างพ่อเป็นช่างลุงเป็นช่างนะคะถ้าเสามันเล็กจริงแล้วมันไม่ได้มาตรฐานแม่เขาต้องทวงแล้วถ้าแม่เขาไม่ทวงก็แสดงว่ามันเป็นปกติเสาหน้าประมาณเนี้ยมันคือปกติ มันไม่ได้ดูเขาไม่ได้ดูกันที่ขนาดนะ
กรศรีเล่นจานอีกแล้ว
ใครนะ อีปกรณ์อีห่า มันไม่ตื่นนะแอบใช่ เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหม ไม่ดิฉันลงรูปก็เหมือนกันก็มีคนแต่บางคนมาเม้นเสาเล็กเสาเล็กคือมันต้องคือพื้นฐานความเข้าใจคุณยูต้องเข้าใจใหม่ก่อนว่า ความมั่นคงมันไม่ได้วัดแค่ขนาดเล็กใหญ่ของตัวเสานะมันวัดที่ตัวเหล็กข้างใน ตัวเหล็กข้างในวิธีการเทเสาวิธีการนู่นนี่นั่นแล้วนี่ไม่ใช่เสาสำเร็จรูปนะคะ ไม่ใช่เสาสำเร็จรูปนะเสาหล่อหมดเลย ดูดิตั้งกี่ต้นเนี่ย คุณดูเสาบ้านดิฉัน22ต้นนะ เสาบ้านดิฉัน22ต้นนะคะเสา22ต้น ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย22ต้นนะคะเสาอะ22ต้นค่ะ22ต้นเสา22ต้นนะคะ ทุกคนดูเอาท่านะเอาถ้ามันถล่มเดี๋ยวเขาต้องสร้างให้ดิฉันใหม่เอา เอาถ้าเดี๋ยวมันถล่มเขาคงสร้างให้ใหม่อะ <laughs> ถ้ามันถล่ม เขามีแต่ช่างก่อช่างฉาบอันนี้ช่างติโอ้ฉันก็งงเหมือนกัน เขามีแต่ช่างฝ้าช่างผนังช่างเพดานอันนี้ช่างติฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อย สงสัยหล่อนจะสงสัยนางจะชินกับเสากลมๆที่มันอยู่ตามศาลาวัด <laughs> 22ต้นค่ะ22ต้น22ต้น22ต้น เสาเล็กจังถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้เอาไปสร้างที่บ้านแม่มึงนะคะ ส่งรูปบ้านแม่มึงให้ดูหน่อยค่ะใช้เสาประมาณไหนคะเดี๋ยวจะได้แจ้งให้วิศวะเขาทราบค่ะ ส่งรูปเสาบ้านแม่มึงมาให้ดูหน่อยค่ะแล้วเดี๋ยวจะได้ไปบอกวิศวะเขานะคะ ไป ส่งเสาบ้านแม่มึงมาให้ดูเลยเอารูปเสาบ้านแม่มึงมาให้ดูเลยค่ะ ที่ปักหมุดอะค่ะช่วยส่งรูปเสาบ้านแม่มึงมาให้ดูหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะได้แจ้งวิศวะนะคะบอกรายละเอียดมาเลยว่าต้องเสา ต้อง เสาเท่าไหร่ยังไงอะไรยังไงนะคะเก่งกับวิศวะส่งภาพถ่ายมาให้ที่ช่องแชทเลยค่ะเดี๋ยวส่งให้วิศวะเขาดูนะคะ ว่ามีคนเขา บอกมาว่าเสาเล็กเสาอะไร นะคะ ส่งรูปมาส่งรูปมา ส่งรูปมา ส่งรูปเสาบ้านแม่มึงมาเลย ไม่คำถามคือมึงจะไปติทำไมเล็กใหญ่ทำไมก็กูถ้ามึงอ่ะดูอ่ะคือกูไม่ชอบให้ใครมาทักมึงไม่ควรต้องทักอะไรเพื่อให้คนอื่นไม่สบายใจมึงไม่ต้องทักเลยมึงจะไปเสือกทำไมบ้านคนอื่นเขามึงไม่ต้องไปเที่ยวทักว่าเสาเล็กจังอันนู้นอันนี้มึงจะทักทำเหี้ยอะไรคำถามกูมีแค่นี้เลย คำถามมันมีแค่นี้เลยก็บ้านกูไม่ใช่บ้านมึงจะเดือดร้อนทำไม แล้วบ้านกูตั้ง10 ล้านเนี่ย10 กว่าล้านกูไม่ได้สร้างบ้าน500,000กูสร้างบ้าน10 ล้าน แล้วมึงมาคอมเมนต์แบบนี้แล้วมึงคิดว่าบริษัทที่เขารับเหมาทำบ้านให้กูวิศวกรที่เขาตรวจงานทุกวันเขามีโฟร์แมนเขามีวิศวะเขาจะรู้สึกยังไง มึงจะรู้สึกยังไง ถ้ากูเป็นวิศวกรคุมงานเนี่ยสมมุติว่ากูเป็นวิศวกรอย่างเงี้ยแล้วเขาดูเฟซดู TikTok กูอยู่อย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกยังไง ถ้ามึงมีความรู้เดี๋ยวกูแท็กให้มึงคุยกับเขาเลยไหมเดี๋ยวกูเอาเขาขึ้นกล้องเลย มึงจะแท็กทำไมมึงไม่ได้มีความรู้มึงจบอะไรมาเอาคำถามคือมึงจบอะไรมึงจะติทำไม ติเพื่ออะไรกูแค่อยากรู้แค่นั้นแหละ การที่มึงติเสาคำว่าเสาเล็กจังเนี่ยมึงกำลังจะบอกว่าบ้านกูไม่ได้มาตรฐานใช่ไหม อ้าวใช่ปะล่ะ อ้าวใช่หรือเปล่า การที่มึงมาเที่ยวติเสาเล็กจังอันนู้นอันนี้จังคือมึงกำลังจะบอกว่าบ้านกูไม่ได้มาตรฐานแล้วมึงพูดอย่างเงี้ยมึงก็ต้องคำนึงถึงหนึ่งคนที่ก็เป็นเจ้าของบ้านเขาจะรู้สึกยังไง บริษัทที่เขารับเหมาสร้างบ้านให้กูเขาจะรู้สึกยังไงวิศวกรเขาจะรู้สึกยังไงโฟร์แมนเขาจะรู้สึกยังไง แล้วตัวมึงก็ไม่ใช่ช่างอ่ะถ้าตัวมึงก็ไม่ได้ช่างตัวมึงไม่ได้ยิ่งมึงไม่ใช่ช่างไม่ใช่วิศวะเป็นแค่ลูกอีป้าข้างบ้านที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องการก่อสร้างเนี่ยแล้วมึงไปพูดอย่างเงี้ยพูดเพื่ออะไร เอ้าคำถามกูมีแค่นี้แหละ ตัวเองก็ไม่ใช่เป็นวิศวกรไม่ได้มีความรู้เรื่องช่างเรื่องอะไรจะไปพูดทำไมไม่ได้มีความรู้จะไปพูดทำไม คำถามแค่นั้นเลย เอาแต่ถ้ามีความรู้จริงๆส่งข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวจะได้เอาให้วิศวกรเขาดูว่ามีคนพูดแบบนี้ อ้าว ถ้าสมมุติว่าโฟร์แมนคนที่เขาคุมงานคนที่อะไรอย่างเงี้ยเขาดูอยู่เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะรู้สึกยังไงคำถามเขาจะรู้สึกยังไงคะไม่เป็นไรเสาเล็กเสาใหญ่ไม่ได้มาตรฐานไม่เป็นไรไม่ต้องติเลยค่ะให้ดิฉันเป็นเจ้าของบ้านติเองเดี๋ยวบ้านมีปัญหาดิฉันก็คุยกับบริษัทที่เขารับเหมาสร้างบ้านให้ดิฉันเองค่ะคุณพี่ นะคะคุณพี่ นะคะคุณพี่ค่ะ <laughs> โอ้ย เหนื่อย ไม่ใช่ไม่ได้ว่าอยากวีนไม่ใช่ว่าอยากวีนไม่ใช่ว่าอยากวีนเลยแต่คำถามคือถ้าติแบบคนมีความรู้ว่าอาติมาเล็กเพราะอะไรเล็กแล้วมันไม่ได้มาตรฐานยังไงพิมพ์มาให้หมดแล้วเดี๋ยวอ่านแล้วเดี๋ยวจะแคปข้อความไปให้โฟร์แมนดิฉัน มีหมดมีทั้งอะไรอ่ะ พี่วันลบเจ้าคนที่เป็นบริษัทรับสร้างบ้านมี contact มีช่องทางการคุยกับเขาพี่โฟร์แมนมีช่องเขาเรียนก็มีวิศวกรมีจะได้ส่งไปให้เขาดูว่าเอาเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ถ้าบอกว่ามีความรู้แค่มีแค่ตาดูว่าอันนี้เล็กอันนี้ใหญ่ไม่ต้องคอมเมนต์ รำคาญ
กลับบ้านไปเตรียมตัวอาบน้ำเนี่ย
รำคาญ ถ้ามีความรู้พิมพ์มาหมดเลยพิมพ์มาให้มันหมดหมดเลยเสาเล็กแบบนี้ไม่น่าจะรับมาตรฐานได้ดูแล้วจากการคำนวณแล้ว หน้าเสาเล็กขนาดนี้มีโอกาสที่บ้านจะถล่มลงมาฝ้าอาจจะพังได้ปูนอาจจะกระเทาะพิมพ์มาเลยมึงพิมพ์มาให้หมดเลยเดี๋ยวกูแคปข้อความมึงส่งให้โฟร์แมนดูเดี๋ยวนี้แหละ พิมพ์มาให้หมด พิมพ์มาให้หมด <laughs> เออ ใครกันไม่รู้ว่าอีเมื่อกี้อะ ไม่รู้แหละ เฮ้ยเหนื่อยวะ